ดีครับ ผมจะมา จะมาอีกจะมา จะมาใช้ชีวิตเป็นตัวนี้กันนะ ตัวนี้ผมพลาดนะ ผมเผลอไปพูดนะฮะ มันก็เลยเวรนะฮะเวรกรรม จบป้าเป็น เทอร์โบ เทอร์โบ เหมือนเดิมนะฮะ ห้ามนะ ชิบหายแล้วมันจะจบเร็วเกินปุยมุ้ย นี่แดงมันจะจบเร็วไม่ได้นะ โอเค เราว่าเราไปเพิ่ม เราว่า อ๋อ ผมเห็นบ้านอยู่ เดี๋ยวไปทัวร์บ้านก่อน อีผู้หญิง เป็นหมอนี่ง่ายนะ <coughs> เออ ใครมาสะกิดนิดเดียวเดี๋ยวโดน โดน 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 นี่เดี๋ยวโดน อ่า โอเค ตามมา ตามมาดิ อ่า พูดว่า พูดว่า อ่า พูดว่าเหรอ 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 พูดว่าเหรอฮะ เอาตังค์ไปซื้อขนมกินหน่อย อืม บ้าหรือไม่รู้นะ เดินชมแบบมีความสุข ดีเด้ วงแหวนอะไรไม่รู้นะ วงแหวนไปไหมโอเค อ้าว วู้ฮู้ อ้าว เยสคิดว่าคิดว่าจะไปไหน คุณผู้ชายเดี๋ยวลงน้ำไหม มีน้ำปะมีน้ำปะ เลียเลียลงน้ำเลียลงน้ำนี่เด้เลียลงน้ำเลย เลียลงน้ำ เออชิบหายแล้วผมไม่เอา เอาโอเค ไม่โดนดีนะไม่โดน ถ้าโดนนะโหจบเร็วเกินไปไหม แค่ผมบอกแล้วว่าแถวเนี้ยไม่มีใครสามารถล้มเร็วได้เฮ้ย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 โอเค ผมบอกแล้วผมบอกแล้วว่าไม่มีใครชนผม ผมอยากท้าทายไง ผมท้าทาย ก็มาดีครับมามาให้หมดเลยครับผมมามาให้หมดครับผม มานะอยากโดนส้นเกงว่ะ พี่พวกไหนไม่มีใครอยู่ส้นเกงเลยว่ะเออ โอเคโอเคครับผมผมเริ่มคิดภารกิจแล้ว ต้องทำภารกิจนี้ให้ได้นะ ถ้าผมทำไม่ได้ ไม่ผ่านนะฮะ ตายนะฮะ จบคลิป เออต้อง สายตาดีซะหน่อย ใส่แว่นตัดไม่ใช่ นี่ไม่เอาไม่เอาโอเค โอเค มันมี กันมี แม่ มีอะไรหรือเปล่าแหมเดี๋ยวหลงทางไหมนะโอเค ซิกแซกซิกแซกมันต้องมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรกลัวไปหมดแล้วเนี่ย ก่อนที่เราจะไปท้านะ เราไปเตะคนอื่นนะ เฮ้ย <coughs> แถวนี้มันไม่มีใคร เฮ้ยแถวนี้มันไม่มีใครอยู่เลยนี่นะเฮ้ย วัตตี้วัตตี้ เฮ้ยนะ พวกเราอ่ะคืออรวินอ่ะมันบอกว่าประยุทธ์มันเป็นลุงตู่ ประยุทธ์มันเป็นลุงตู่ คุณเข้าใจผมไหม โอเค ผมไปหาลูกแป๊บนึงไม่ใช่ผมสักแก๊ปแป๊บ เฮ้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 ดีเด้ ดีเด้ ดีเด้ดีเด้ แช่แท็กติก เคเบ ติกโทโบ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า มาดีเลยโอ้ย